อ่าวันนี้นะครับก็จะพามาดูเจ้า smash โชว์กัน คันนี้นะครับ มันเป็นยังไงช่างใหญ่
มันถอยเกียร์ไม่ได้ครับ
ฮะ
ถอยเกียร์ไม่ได้ครับ
ถอยเกียร์ไม่ได้
ครับผม
มันเป็นยังไงถึงถอยไม่ได้
ใส่เกียร์หนึ่งเกียร์สองถอยได้เกียร์สามมาเกียร์สองถอยไม่ได้
เกียร์หนึ่งถอยกลับเกียร์ว่างได้
ได้ ใช่ครับ
เกียร์หนึ่งเกียร์สองก็ถอยได้แต่พอไปถึงเกียร์สามถอยไม่ได้
ถอยกลับ ใช่ครับ ถอยกลับมาเกียร์สองไม่ได้
แต่ถ้าเป็นเกียร์สี่กลับมาเกียร์สามได้
ได้ครับ
อ่าแต่พอแต่เกียร์สามกลับไม่ได้
ใช่ครับ
อ่าผ่ามาเบิ้ง smash โชว์กันนะครับ ตัวนี้น่าจะร้อย สิบห้าหรือเปล่าเฮ้ยไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่ smash นี่ อ่ะเอามาดูเร็ว เมื่อเช้านะครับก็ เสื้อสูบฝาสูบนะครับก็ถอดออกแล้วนะครับ ติดอันนี้ไหมครับ
เกียร์ขาดนะ
ขาดเลยไม่เป็นไรเพราะยังไงก็ต้องเปลี่ยนใหม่อยู่แล้ว โอ้
แห้ง
ฮะ แห้งมาเลยเนี่ยน้ำมันเครื่อง ฮะตาล โห แกะมาเลย จำได้ไหม
ไม่ได้หลุดมาเลย
ฮะ เออ มันอยู่ตรงไหนตัวกดหรือเปล่า อ่ะแกะมาดูก่อน โอ้ ซูซูกินะครับก็ช่วงหลังๆนี้นะครับรถ ตลาดนะครับก็ไม่ค่อยได้ เห็นกันสักเท่าไหร่นะครับ ไม่มีผลิตมาเนาะ ไม่ว่าจะเป็นรถครอบครัวหรือรถออโต้นะฮะ
ใช่
ตอนนี้นะครับ ค่ายปีกนกนะครับ Honda เอาไปกินหมดนะครับ แล้วก็ตามมาด้วย Yamaha นะครับ Suzuki กับคาวานะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไม่มีนะครับในตลาดรถครอบครัวนะครับ ก็จะมีคาวานะครับอยู่ ไอ อะไรนะ กับรถวิบากเนาะ
ใช่ครับ
เค แอล เอ็กซ์ พวกตระกูล เค เอ็กซ์ รถแข่งนะครับก็จะมีนะฮะ ขายดีนะครับ อ่าแล้วก็ ตัว เค เอส อาร์ เดี๋ยวนี้ก็ไม่เห็นแล้วนะครับสำหรับคาวานะครับ ขายได้เฉพาะรถ Enduro รถ motard นะครับ แล้วก็ไปกระโดดไปเป็นรถใหญ่เลยนะครับ ถ้าเป็นคาวานะครับ แต่ซูซูกินะครับ รู้สึกว่า ไม่เห็นนะครับ
หายไปเลย
หายไปเลยนะครับ ถอดนี้ออกมาเลย ถอดพวกชุดนี้มาดูเลย อืม
วิ่งก่อน
อ่ะมาดูกันนะครับ มันเป็นยังไง ผมเองก็ไม่ค่อยได้ผ่านะครับ รุ่นนี้ เรียกได้ว่าไม่ได้ผ่าเลยนะครับ ไม่ทราบนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ โอ้ สนิมกินหมดแล้ว สนิมกินหมดแล้ว